สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีประจำวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ 2567 ครับมาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่กลางสัปดาห์ครับระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์ครับเวลา 2:30 น.สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับสถิติการพบกัน 4 ครั้งหลังสุดครับลิเวอร์พูลครับเอาชนะไป 2 ครั้งครับเสมอกันไป 2 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนครับปี 2023 ครับลูตันทาวน์ครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป 1-1 ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ถึง 18 ประตูครับเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนลูตันทาวน์ครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับยิงได้ 14 ประตูครับเสียไป 11 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลครับบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดถึง 4-1 ครับส่วนลูตันทาวน์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-1 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของลิเวอร์พูลครับในบ้านยังแกร่งครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 5 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับยิงได้ถึง 18 ประตูครับเสียไป 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของลูตันทาวน์ครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ครับยิงได้ 12 ประตูครับเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของลูตันทาวน์ครับเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ครับบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิล4-4 ครับ มาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับแข่งไป 25 นัดครับชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 2 ครับมี 57 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับลูตันทาวน์ครับแข่งไป 24 นัดครับชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 14 ครับมี 20 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 18 ของตาราง มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้ง2ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับมีอัตราการชนะ 85% อัตราการเสมอ 10% อัตราการแพ้ 5% ครับฝั่งทีมเยือนครับลูตันทาวน์ครับมีอัตราการชนะ 30% อัตราการเสมอ 25% และอัตราการแพ้ 45% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลแน่นอนครับ